ติดตั้งหลังคาโรงจอดรถยังไงนะคะ ให้อยู่กับเราได้ยาวนาน วันนี้ศิริวงศ์กันสาดจะมาแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะศิริวงศ์กันสาดนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านล็อกการ์เด้นนะคะ อยู่เส้นถนนวัชรพลตัดสำหรับงานหลังคาโรงรถตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังคาที่มีการตั้งเสาแยกจากตัวบ้านนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของโครงสร้างหลังคาเนี่ยก็จะมียึดติดกับตัวบ้านด้วยนะคะ หลังคานี้นะคะจะมีความกว้างที่8เมตร50ค่ะ แล้วก็มีระยะยื่นจากตัวบ้านมาจนถึงเสาด้านหน้านะคะที่ 6 เมตรค่ะ วิธีการติดตั้งนะคะ เราจะใช้เป็นตัวเสาขนาด6คูณ6นิ้วค่ะ เสาทั้ง 4 ต้นนะคะ จะเป็นขนาด6คูณ6นิ้ว และใช้เป็นงานตกแต่งตัวเหล็กเส้น2คูณ1และ1คูณ1หลังคานี้นะคะก็จะเป็นหลังคาไวนิลตราภูเขารุ่น PR7 ค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ก็ล็อกได้ถึง 2 ชั้นนะคะ งานติดตั้งโครงสร้างใหญ่แบบนี้นะคะ เราจะต้องเสริมคานด้วยนะคะ ซึ่งคานที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นคานขนาด6คูณ6นิ้วนะคะ จะวางบนหัวเสาของเสาหลังคาที่เราใช้ตั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมงานด้านในกันเลยนะคะ งานหลังคานี้นะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างแบบ XL นะคะ จะใช้เป็นเฟรมขนาด6คูณ2นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะไม่มีรางน้ำนะคะ คุณลูกค้าจะใช้เป็นโครงโมเดิร์นแล้วก็ให้น้ำเนี่ยเป็นช่องไว้ให้น้ำลงตรงนี้นะคะ ด้านหน้าจะไม่มีรางน้ำฝนนะคะ ก็จะเป็นปลายแผ่นอยู่ตรงกลาง แล้วเวลาน้ำฝนตกลงมา ก็จะไหลลงลาดตามแผ่นแล้วก็ช่องของหลังคานะคะ ตัวเสานะคะ เราจะใช้เป็นเสาขนาด6คูณ6นิ้วนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเสา2คูณ1ตรงกลางก็จะเป็นเสา1คูณ1นะคะทำให้ดูมีกิมมิคของตัวเสาหลังคาที่เป็นแบบเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเสาใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวคานนะคะเป็น6คูณ6เช่นกันนะคะ คานที่ใช้6คูณ6นะคะ เราจะวิ่งต่อจากตัวเสามาเลยนะคะ ไปสุดถึงเสาอีกด้านและตรงฐานเสานะคะ เราก็จะมีการเก็บงานที่เป็นตัวฐานเสาให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปขังบริเวณเพจแล้วก็เกิดเป็นสนิมขึ้นมาในระยะยาวนะคะ คุณลูกค้าจะทำโครงหลังคาชิดกับตัวบ้านเข้ามาเลยนะคะ แต่ว่าเสาเนี่ยเราจะตั้งได้ที่ระยะตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้มันจะเป็นทางเดิน มันจะเป็นทางบังคับที่ไม่สามารถตั้งเสาได้ เพราะว่าถ้าตั้งไปแล้วเนี่ย เวลาตอกเสาเข็มมันก็จะชิดกับตัวพื้นไม้ลูกค้ามากๆเลย มันก็จะเสี่ยงต่อการอันตรายแล้วก็เสียพื้นที่ที่ใช้สอยไปด้วยนะคะ งานนี้จะมีงานลงเสาเข็มด้วยนะคะ เสาเข็มก็จะเป็นเสาไมโครพายนะคะ แล้วก็ขนาดแล้วก็ footing นะคะ จะเป็น40คูณ40นะคะ แล้วก็แนะนำเลยนะคะว่าถ้าเป็นงานตั้งเสาแยกจากตัวบ้านนะคะ แนะนำให้มีการลงเข็มฐานราก มีงานฐานรากนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวหลังคาของลูกค้าเนี่ยอยู่กับบ้านได้อีกนานเลยค่ะ เวลาที่ทรุดนะคะ มันก็จะทรุดแค่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่านะคะ ดีกว่าตั้งเสาเดี่ยวๆขึ้นมาโดยที่ไม่มีงานฐานรากเลยนะคะอันนี้ทรุดแน่นอนค่ะ โครงสร้างก็ ไม่แข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็ตัว flashing ตรงบ้านนะคะ เราจะใช้เป็นแบบกรีดผนังนะคะ ก็จะใช้ได้ในระยะยาวเลยค่ะ ถ้าเป็นกรีดผนังก็จะช่วยให้ไม่มีการรั่วซึมได้ยาวนานค่ะ ค่ะสำหรับงานรับประกันของคุณลูกค้าบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีการรับประกันรั่วซึมที่ 3 ปีค่ะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ของศิริวงศ์นะคะ ติดที่ด้านหน้าของโครงสร้างค่ะ และจะมีการรับประกันงานทรุดถึง 3 ปีนะคะ เนื่องจากว่าเคสนี้นะคะจะเป็นการลงเข็มไมโครพายจุดที่ตั้งเสานะคะ และก็จะมีการรับประกันเรื่องของสีโครงสร้างถึง 10 ปีด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางศิริวงศ์กันสาดก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ